นะ
วิ่งขันวิ่ง
เอาพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับที่มาตามมันลาวพัฒนา งวดแรกนี่นี่
งวดแรก
แต่ว่าส่งให้สามงวดแล้ว เลขวิ่งยังบ่หลุดเป็นบ่เลขวิ่ง
รุดจักเทีย
บ่หลุดจักเทียนบ่เลขวิ่งเลขหลุด
เล่าเด้อ
บ่อันพ่อเพิ่นส่งให้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลง
นี่
เอาบัดนี้งวดนี้ตรวจออกกัน
เอกมันออก
งวดนี้เพิ่นสิ sample
เอาสามตัวก่อน สามตัว สามตัว เจ็ด
มาลองรูปงวดแรก
สองเก้า
ลาวพัฒนา
ตัวนี้
คือว่าคักแท้
เจ็ด เอาไปล่องมึงเด้อนี่เด้อ
เลขเลขสามตัวบ่
มานี่ สามตัว
อ่า
ตั้งเทียถือทั้งสามตัวเลยดิ
โอ้เขาฮอดสามตัว
อืม
มันบ่เห็นดอกเขียนตัวน้อยเดี๋ยว มามาเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ พี่
จะสิเลียวเห็น
อ่าจังสิแล้วเห็นเอาตัวใหญ่เห็นปนอิ่มพุ่นนะ
ตัวหนังสืองามเนี่ยก็ยังย่านอยู่เนาะ
เขียน
ข่อยนะข่อยยังขี้ไล่ข่อยยัง
เขียนโลดเขียนวันที่ก่อน
วันที่เท่าไหร่
ในมือโลงามคือหยังเด้อ
เอา
แปดบ่
กะเขียนจอจานละเพียนเขียนอะไรทั้งพี่ วันจันทร์เขียนแตะจอจานกับพ่ออ่า แปด โอ้จังสี่ละพี่น้องเพิ่น
แปด
บ่เคยจักเทียเรียกเล่า มีแต่ส่งให้ไปเบิ่ง
เล่า
มันฮอดเดือนเก้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ก็
เดือนแปดนี่นี่เขียนเลขแปด
เก้าหรือเดือนสิบเดือนสิบซ้ำตัว
แม่นอยู่บ่
เนาะ
แม่นบ่เดือนเก้าเดือนเก้าฮะ
สิบแล้วเนาะ
แม่เบิ่งไปถึงเทียบไปวัดซื่อๆ
แม่นแม่นแม่นเดือนเก้านะ เดือนเก้านะวันที่หนึ่งวันที่สิบแล้วเนาะ
<laughs> อืม
วันที่แปดนะ
แม่น ก็ลืมเหมือนกันเด้
อืม
โอ้เก้ากับเก้า
ไปเบิ่งปฏิทินเทียยังไง
เก้ากับเก้าลาวเด้อพี่น้องได้ลาวลาวลาวพัฒนา ของพ่อเซียนกุจิเพิ่น เพิ่นอยากแบ่งปัน ส่งไปให้แล้วสามงวด เพิ่นว่าจะฟ้าวลงเบิ่งไปก่อนว่าซั่น แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่บ่เคยหลุดสามที่เพิ่นส่งไปให้สามงวดนะ
เจ็ดตัวเดียวรูดเลย
อืม
เพิ่ง อันพิษงวดนี้เช่าเฮ็ดเลย
เอาขั้นบ่เข้านี่เพิ่นสิบ่
สี่งวดเลยเด้นี่
เอาเอาอันขั้นบ่เข้านี่ เอฟ ซี เพิ่นนี่บ่ทับใครบ่
ให้ทับให้มาทับรวด
<laughs>
ให้มาทับเลย เด็ดให้ปานนี้
เจ็ดสอง
อันนี้ อันนี้นี่
เจ็ดสองเก้าเลขสามตัว
คันคันมันออกตัวกลับก็คือเจ็ดเก้าสองเท่านั้นมันมาก็มาเป็นหลักร้อยเลยนะ
โอ้ให้ บอกบอกกระเจ้าโตดอยู่แล้วล่ะเรียกอันนี้
อืม
กระเจ้าคูณไว้อยู่ดอก พอใจมันเข่า มันขี่อยู่หน้าอยู่หลังก็ได้ที่เก่า เออ หลวงสืองามได้การอยู่ดอก
ว่านี่
อืมพ่อพ่อแม่แม่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อ
ไประดับคู่ได้ขนาด
เออพ่อพ่อแม่มันอ่านออกอยู่
บนเป็นบน อันนี้บนตั้งห่างนี่บ่ต้อง
แยกแยกความบ่
เออ รับประกันให้เลยคันออกบนคือบนอย่างเดียวล่างกับล่างอย่างเดียวเลย
อืม บทสองเก้าเก้าสองเอากลับไปพร้อมบ่
อืม เออมัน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 สิออกเก้าสองก็ได้นะมันกลับในตัวตัวนี้
มันกลับในตัวมันกลับในตัว
คันมันออกตัวคือสองเก้าล้วนนะ บานนี้ล่าง
อันเจ็ดสองก็ได้ดิเนาะ ถ้าพี่น้องเข้ามัก
ก็แล้วแต่นี่มันเฮ็ดได้ซ้ำนี่
อืม
บ่เฮ็ดหลายตัว ล่างบานนี้
โอ้คือขี้มาตรฐานเลย ให้เลขสองคู่นึกว่าได้ไหม
ล่าง ตัววิ่งมันส่วนมากมันเป็นรางมันออกงานเป็นรางโลด
เจ็ดสอง เฮา
คันมันออกตัวตรงคือตัวนี้
เอาล่างบ่
บน
ล่างบ่มีเลขวิ่งบ่นี่เจ็ดเนี่ย
นี่นี่นี่เก็ตเลยนี่นะ
โอ้เจ็ดบนล่าง
เก็ตนี่บนล่างเลย
โอ้เลขวิ่งนี่บนล่าง
คันมันออกบนคือมาหลักร้อยแม่นบ่ นี่พันธิว่า
ล่างวิ่งกับบ่เขียนนำบ่เนาะบ่บ่กับบ่เขียน
จับได้ดับไปเงาจับอืม
บ่บ่วิ่งดอก ซื้อตัวมันโลด
โอ้ซื้อตัวมันโหลด
วิ่งเก็ตตัวเดียวบนล่างก็พอแล้ว
จังมาเปลืองเงินหลาย
โอ้ป่านนั้นบ่มันสิมาบนล่างบ่
เอาลองเบิ่งให้เจ้าสองงวดมันถือว่าสนะ
แม่นอยู่เลขวิ่ง
วิ่งศูนย์นั่นถือทั้งบนทั้งล่างตัวนั่นศูนย์เจ็ดกับศูนย์หนึ่ง งวดต้องหันก็วิ่งแปด รูดแปดมันก็ออกแปดเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
แม่น ออกแปดเจ็ด
เนี่ย บ่ถือยังไงท่านพอเฮงบ่ได้วิ่งหลายตัวคือเข้าเจ้าตัว
แม่นอยู่ เลขวิ่งตัวเดียว
เจ้าบ่เบิ่งท่านบอกเขาส่งให้อยู่
เห็นอยู่
นี่เบิ่ง งวดมันออกสี่หนึ่ง
เห็นก็บ่ได้ลงแล้วบ่อนุญาตบ่ลงเด้แม่นบ่แม่
นี่ มันออก นะ
อ่าคันเพิ่นบ่อนุญาตบ่กล้าลงมีแต่เพิ่นบอกว่าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนะ
นะ โยข้าง นะมันออกห้าหนึ่งหนึ่งแม่นบ่ แปดห้าหนึ่งหนึ่งแม่นบ่
แม่น
นี่มันก็ได้หนึ่งสีแม่นบ่ อืม มันออกตรงๆเลยบาทนี้บาทนี้อัน
มันออกกันมันออกหนึ่งสี่กับหาหนึ่งว่าแม่นบ่
สี่ห้าสี่หนึ่งไหม
งวดนั้น เอองวดนั้น
เออมาหาสี่หนึ่งเห็นว่ามันออกห้าสี่หนึ่งรวดมันออกเป็นสี่หนึ่งนี่ ขอเฮ็ดได้หนึ่งสี่เห็นบ่
ว่าว่าเลขเลขแรกออกสิบ
บาทนี้
อืมแม่น
นะ จากสี่หนึ่งมาปั๊บมาเฮ็ดได้เจ็ดหกนี่เห็นบ่มันก็ออกเจ็ดหกตรงๆเลยนี่ บาทนี้ เมื่อรุ่นมามาเฮ็ดได้บอกประพรออกกันมันออกอีหยัง ศูนย์ ศูนย์แปดแปด อีหยังศูนย์แปดแปดเนาะ
อืมศูนย์แปดแปด
ก็บอกเราศูนย์ห้ากับแปดแปดมันออกอีหยังก็ศูนย์ศูนย์หยัง
มันออกศูนย์ศูนย์เจ็ดบอก
ศูนย์เจ็ดแปดแปดบ่เฮ้อ
ศูนย์ อืมมันออกมันออกเลขศูนย์เจ็ดว่าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
นั่น บ่มัน
เจ็ดศูนย์หนึ่งมันเลขเลขเลขสามตัว
มัน มือมันออกแปดแปดน่ะนะ
เออมันมันเป็นแปดนี่เลยเจ้าเฮ็ดได้ตัวนั้นที่มันมันได้มันดอก
คอยได้ศูนย์ห้ากับแปดแปดอ้นกับห้าห้าคอยบอกเจ้าอะบานนี้ศูนย์ห้ากับห้าห้าเนี่ยบานนี้มันออกสี่ศูนย์กับแปดแปด
อืม อืม อืมแต่ตัวนั้นมันบ่ถือเลขตัวนั้นบ่ถือ
ศูนย์มันก็เขาแม่นบ่ล่ะมันกระเด็นศูนย์มันเขาแม่นบ่
กันเล่นเลขวิ่งมันจะถืออยู่
บานนี้ บานนี้เมื่อออกกันสี่ศูนย์แปดแปดมันบ่
ศูนย์แปดแปดกับสี่ศูนย์
จะไม่ได้เห็น เมื่อเมื่อออกศูนย์เจ็ดบนนั่นดิเออเมื่อออกศูนย์เจ็ดล่างนั่นศูนย์
เออศูนย์เจ็ดล่าง
ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งอ่ะเห็นบ่
มันเนี่ยเจ็ดศูนย์หนึ่งออกบน
อืม
นี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง
แม่น
บาทศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งปั๊บเห็นบ่มันมาออกแปดเจ็ดนี่คอยบอกกันหกแปดกับเก้าหามันบ่คอยบอกหกแปดกับเก้าหามันออกแปดเจ็ดนี่นี่นี่แปดเจ็ด
เลยลองเอาอันลองเอาแปดศูนย์มาเฮ็ด
งวดนี้บาทนี้มันได้
อืม
ว่าอันแปดแปดไม่เฮ็ด
มันได้สองมันได้ตัวเดียวนี่เห็นบ่มันได้สองเก้าตัวเดียวเลย
งวดนี้
บาทนี้สองเก้าบาทนี้ล่างนี่มันได้เจ็ดสามกับเจ็ดศูนย์มีเท่า
มันจะ
ปาด
นี่เท่านี่ถ้าเบิ้งเท่านี่
เอากลับตัวเก่าบ่
ให้เลขตัวเดียววะนี่แม่
อืม
อืมตัวเดียวโคโลติ
นี่ล่างนี่ละ
กระซ้ำตัวเดียวตัวมันไปกลับเนาะ
แมนแมน
เออนี่บน
เลขตัวเดียว
แมน
นี่ล่างเลยนี่
อืม
เรียกข่อยบ่เฮ็ดหลายตัวก็ยังว่า
อืมล่างให้สองคู
อืมคันสามตัวคือออกโป้งเลยตัวนี้รถ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เจ็ดให้ให้
เจ็ดนี่
ให้รูดบนล่างเนาะ
รูดบนล่างเลยออก
หา
รูดบนล่าง
มาเลยนี่
หามันมาติ
อืม
เพราะวันสี่ตัวเลขแม่นบ่ล่ะเลขสี่ตัวมันออก
เออเลขสี่ตัวเนาะ
อืม อาจจะออกเจ็ดศูนย์สองเก้าที่ก็ได้เลยแม่นบ่ล่ะถือขึ้นบนข้างล่างสี่งวดเนี่ยจะมาถือมานี่เจ้าขอจับคู่ให้เจ้าบ่ถือซื่อ
ถ้าถ้าจะวิ่งถ้าจะรูดเนี่ยจัดเลย
อืมจัดเลยล่องเบิ่งนี่ตัวเดียวโคโลน่ะ
อืม ส่วนเลขสามตัวนี่เจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสองก็เลขตัวเดียวกันคือเก่าเลขสองตัวกับสองเก้าเก้าสอง
อืม ข่อยบ่อยากให้มันให้มันรูดหลักมันยี่สิบตัว
อืม
มันเบิดหลายบนล่างชื่อจังชื่อจังซ้ำนี่รถบ่ต้องลงทุนหลายนี่
นั่นแม่น ล่างนี่ก็เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เนาะ
อืมอืม
เรียกหน่อยครู
อันนี้บนย่างละห้าสิบบาทก็เบิดร้อยหนึ่งอันนี้ล่างย่างละห้าสิบบาทก็เบิดร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยเท่านั้น
เขาเขาคือเขาตัวนี้รุดขึ้นรุดตัวนี้เรียกหน่อยครู
อืม ถือก็คือจำจำบังรถ
<laughs> โอ้ยเจ็บคอด้วย
เขาเจ้าว่าเลขอันนี้คันถือเลขสี่ตัวเขาเจ้าได้สี่สิบบาทได้เป็นสี่แสนที่เขาเจ้าว่า
เออเออเลขที่ตัวได้หลายอ้าวพ่อขอบคุณได้หลายครับผม
โอ
อ่า
อ่ะ
้
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม
เอาไปล่องเบิ้งบนหลายตัวคือหมูพร้อมบนเป็นบนล่างเป็นล่างพร้อม
แม่น